JOBITV ภูมิใจนำเสนอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่นะครับ JBT นะครับพี่ย่อมาจาก JOBITV นั่นเองนะครับวันนี้พี่เปลี่ยนทรงผมใหม่มานะครับก็เป็นทรงผมไอโลนซ่าบ้าทะลุวิจิ เราจะมารีวิวทรงผมเฮ้ยไม่ใช่ เราจะมารีวิวนะครับตัวละครอาซึนะนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าอาซึนะนั้นจะมีการโจมตีเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เนี่ยใช้เงินมากไหม damage เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ ตัวละครนะฮะที่อยู่บนไหล่พี่ก็คืออาซึนะนะครับน่ารักมากหน้าตาแต่ว่าแขนใหญ่ไปหน่อยนะอาซึนะคุ อาซึนะจังสิถ้าเกิดเรามีอาซึนะนะครับก็จะมีออฟเม็ดเนี่ยบินตามเราไปด้วยนะฮะเห็นไหม ปุงปิงปุงปิงปุงปิง วางผิดที่ บ้านนะ <laughs> เก่งจริงๆเลยนะคนคนเนี้ย ขั้นต่อไปอัพ540นะครับเห็นไหมตัวนี้เป็นตัว6ดาวนะครับอาซึนะนะ damage เริ่มต้นอยู่ที่600กว่าอันนี้คือเลเวล18นะ ไม่ได้ทำให้เต็มเลเวล80แล้วไอ้นี่มันรูปร่างหน้าตาแปลกๆนะเนี่ยพูดถึงมันเหมือนอะไรนะ <laughs> แต่วงมาถึง20แคบเหมือนกันนะเลนแคบเหมือนกันเราโจมตีเป็น AOE รูปแบบ กรวยทรงกรวยไม่ใช่ทรงตุ๊ดเวลาโจมตีไม่เห็นมีเสียงเลยทุกคน ดูดิเห็นไหมดังชึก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 เบาๆ เนี่ยโคตรเบาเลยเสียง อัพเลยแล้วกันครับ จะฟันท่าเดียวตลอดนะครับ จะไปเปลี่ยนท่าอีกทีก็ตอนอัพ เหลืออีก2ขั้นหรือ3ขั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนท่าโจมตี โอ้สวัสดีฉันชื่อJOBITV หรือ JBT นะเธอชื่ออะไรเหรอฉันชื่ออาซึนะจังอะโอ้น่ารักจริงๆเลยนะแล้วทูตของเธอที่บินอยู่บนหัวฉันน่ะชื่ออะไรล่ะผมชื่อโบโบครับโมโมอย่างนั้นเหรอเจ้าติดตามอาซึนะมานานหรือยังเหรอผมติดตามมาได้หลายปีเลยฮะผมเป็น FC ก็เลยพามโอเคอัพต่อเลยครับ1,140ต่อไป1,800เสียงหายไปไหนครับเนี่ย ฮ่าแทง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  อัพต่อเลยละกันแปลกปะ1,800ปุ๊บลดราคาลงเหลือ1,680ทำไมเขาไม่ทำแบบว่า 1,500แล้วก็1,680แล้วก็1,800ไปเลยอะไรเงี้ยเรียงเรียงเอา ตุง ตูดึง จึงตึง เห็นไหมครับ อัพไปแล้ว3ขั้นก็ยังจะแทงท่าเดิมเห็นไหมเดี๋ยวขั้นประมาณว่าอัพขั้นนี้ปุ๊บแล้วอีกขั้นหนึ่งครับมันจะมีการเปลี่ยนอนิเมะในการโจมตีใช่แอนิเมชันในการโจมตีจะเปลี่ยนไปซึ่งวงก็จะกว้างขึ้นนะครับใช่ จะได้ระยะกว้างขึ้นด้วยอันนี้คือสั้นมากนะ ระยะเวลาในการโจมตีก็4วิเนี่ยครับเนี่ยอย่าเปลี่ยนละ แต่ตัวนี้จะไม่ตีนกนะครับจะไม่ตีนก ใช่จะไม่ตีตัวแอร์นั่นเองเดี๋ยวมาดูตอน 1,800 ดีกว่าทุกคน 1,800 อีกสักรอบฮะโคตรกว้างเลยเอาว่ากว้างจริงครับกว้างจริงจาก20ขึ้นมาเป็น70อ่ะแล้วอนิเมะเปลี่ยนเป็นลมหมุนเห็นไหม โจมตี4วิเหมือนเดิมนะครับอัพเข้าไป อันนี้คือย้ำนะฮะว่าเลเวล18นะครับพี่ยังอัพเลเวลไม่สุดนะครับ damage ก็จะราวๆสักโอ้เกือบ 20,000 ได้นะอัพเต็มนี่แต่ถามว่า ดีไหมพี่ตอบได้เลยว่าธรรมดาครับมันเป็นตัวแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่าโจมตีเร็วดีฮะ4วิโจมตีแล้วเห็นปะ2 3 4ขั้นสุดท้ายอัพ 3,600 ชิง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 แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า น้องเป็นสาวขอนแก่นเอ้ยไม่ใช่น้องเป็น ไง หน้าตาน่ารักไง ด้วยความหน้าตาน่ารัก ก็เลยแบบอยากจะสะสมมันใช่ไหมอยากจะสะสมกันเนาะ ก็เอามาสะสมกันได้ครับ ยังไงเกมนี้ก็เป็นเกมแห่งการสะสมอยู่แล้วด้วยนะอัพขั้นสุดท้ายเลย เพราะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ฟันเหมือนเดิมลมหมุนเห็นปะ โอ้ มีแบบซูมขึ้นมาด้วยเห็นปะ โอเคครับทุกคนขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ โดยส่วนตัวแล้วพี่ว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นแบบว่าตัวละครธรรมดามากนะแต่ว่ามันนะด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวแบบมากว่าจะเป็นตัว Event นะฮะมันก็เลยดูน่าสะสมนะครับเพราะว่าด้วยความที่หน้าตาก็น่ารักด้วยเห็นปะหน้าตาน่ารักด้วยอะไรด้วยนะครับส่วนไอ้ล้นนี่ก็อย่าไปสนใจให้มองข้ามไปหน้าตาน่ารักด้วยก็เลยน่าสะสมนะครับตอนนี้ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปกันจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ